เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า โลกสีเขียว มีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนเจ้าอารมณ์มาก ชอบเวียงวีนไปทั่ว เอาแต่ใจไม่มีใครเอาใจได้เลย และเศรษฐีคนนี้ก็มักจะมีอาการปวดศีรษะอยู่เป็นประจำ เขาจึงทำการประกาศว่าจะให้รางวัลอย่างงามแก่คนที่สามารถรักษาอาการปวดศีรษะของเขาได้ เมื่อประกาศออกไปนั้นก็มีผู้คนมากหน้าหลายตารวมทั้งหมอที่เชี่ยวชาญด้านสมอง ต่างก็มาเสนอแนะวิธีการรักษาโรคปวดศีรษะของเศรษฐีผู้นี้ด้วย แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำให้เขานั้นดีขึ้นได้ วันเวลาผ่านไปประมาณสามเดือน ก็มีฤาษีคนหนึ่งมาเยี่ยมท่านเศรษฐีผู้นี้ เศรษฐีจึงได้บอกเกี่ยวกับโรคประจำตัวให้กับฤาษีทราบ ฤาษีได้ยินดังนั้นจึงบอกกับเศรษฐีไปว่า โธ่เอ้ยท่าน วิธีรักษาอาการปวดหัวของท่านนั้น มันง่ายนิดเดียวเลย วิธีการนี้ก็คือ ท่านจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นสีเขียวตลอดเวลา แล้วอาการโรคของท่านนั้นก็จะหายไป เมื่อได้ยินดังนั้น เศรษฐีดีใจมาก และคิดว่าสิ่งที่ฤาษีแนะนำเขานั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเหลือเกิน วันรุ่งขึ้นท่านเศรษฐีผู้นี้จึงจ้างช่างทาสีหลายร้อยคนมาช่วยกันทาสีของหมู่บ้านให้เป็นสีเขียวไปทั้งหมด นอกจากนี้ด้วยความที่เป็นคนมีเงินมาก เขายังซื้อเสื้อผ้าสีเขียวให้กับคนในหมู่บ้านได้ใส่กันทุกคน พร้อมทั้งกำชับให้คนในหมู่บ้านใส่มันทุกวัน วันจันทร์ก็ใส่สีเขียว วันอังคารก็สีเขียว วันอาทิตย์ก็สีเขียว เขียวไปหมดทั้งเจ็ดวัน และในตอนนี้ไม่ว่าท่านเศรษฐีผู้นี้จะมองไปทางใดก็จะเป็นสีเขียวตลอดเวลาตามคำแนะนำของฤาษีตนนั้น และแล้วอาการปวดศีรษะของเขาก็เริ่มดีขึ้น และเขาก็เริ่มเป็นคนยิ้มง่ายและมีความสุขมากขึ้น สองถึงสามเดือนถัดมา ท่านฤาษีได้กลับมาเยี่ยมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับช่างทาสีคนหนึ่ง ซึ่งร้องตะโกนว่า โอ้ยท่านหยุดหยุด ท่านเข้ามาในหมู่บ้านนี้ไม่ได้ ชุดนี้ไม่ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะต้องทาสีท่านให้เป็นสีเขียวก่อนนะ เมื่อได้ยินดังนั้น ฤาษีจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้านของเศรษฐี เมื่อฤาษีได้พบกับเศรษฐีจึงตำหนิเขาว่า ทำไมท่านต้องเสียเงินเสียทองและเสียเวลาตั้งมากมายแบบนี้ เพื่อเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวแบบนี้เล่า ข้านะไม่ได้บอกให้ท่านไปเที่ยวทาสีทุกอย่างให้เป็นสีเขียวเลยนะ วิธีการก็คือก็แค่เพียงสวมแว่นตาสีเขียวเท่านั้น ท่านก็จะมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวเป็นสีเขียวแล้ว เฮ้ย แบบนี้จะทำยังไงกับชีวิตของท่านดีล่ะ แบบนี้ชีวิตของท่านจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้บอกกับเราว่า หากเราต้องการเปลี่ยนตัวเอง อย่าไปพยายามเปลี่ยนที่สิ่งแวดล้อมรอบตัว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกคนหรือทุกอย่าง เราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ทั้งหมด มันจะเป็นการดีกว่า หากเราตั้งใจเปลี่ยนตัวของเราเองก่อน หากทำได้แล้ว เราก็จะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ